สวัสดีแล้วก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Channel The Moof นะครับดำเนินมาถึง episode ที่ สี่ แล้วนะครับกับ Miss Marvel Series ซึ่งก่อนจะเริ่มก็แจ้งเตือน spoil นะคุณผู้ชมที่ยังดูภาพยนตร์และก็ซีรีส์ของ Marvel ยังไม่เป็นปัจจุบันก็กดข้ามวิดีโอนี้ไปก่อนนะครับ Miss Marvel episode ที่ สี่ ใช้ชื่อตอนในภาษาอังกฤษว่า Seeing Red ซึ่งก็คงจะเป็นการสื่อถึงกลุ่มตัวละครที่เรียกตนเองว่า Red Dagger ที่ปรากฏตัวในช่วงครึ่งหลังของเรื่อง ทั้งนี้ Red Dagger ใน comic ไม่ใช่กลุ่มคนนะครับ แต่ว่าเป็นตัวละครที่ชื่อว่า Lal Kanjia หรือเราอาจจะเรียกเขาสั้นๆว่าคารีม Red Dagger ปรากฏตัวครั้งแรกใน comic Miss Marvel ประจำปี สองพันสิบห้า ฉบับที่ สิบสอง เมื่อกามาลาต้องเดินทางกลับการาจีบ้านเกิดของเธอในปากีสถาน วันหนึ่งที่เด็กสาวกำลังไล่จับเหล่าร้ายณที่นั่นเธอก็ได้เจอกับ Red Dagger เป็นครั้งแรก การเจอกันครั้งนั้น Red Dagger มองว่าตัวเอกเข้าไปก้าวก่ายพื้นที่ที่เขาดูแลอยู่ ทว่าทั้งคู่ก็กลายมาเป็นพันธมิตรในเวลาต่อมาครับ ประวัติของคารีมถูกเฉลยต่อจากนั้นว่าครอบครัวฝั่งกามาลากับฝั่งคารีมนั้นรู้จักกันมาก่อน แถมชายหนุ่มยังอยู่อาศัยกับคุณยายของกามาลาในช่วงระยะเวลาหนึ่งอีกด้วย ทั้งนี้คารีมใน comic ไม่ได้เป็นผู้ที่มีพลังเหนือมนุษย์ แต่ว่าเขาอาศัยการฝึกฝนร่างกาย ฝึกใช้ทักษะพาคัว และมีดสั้นที่เป็นอาวุธประจำตัวในการต่อกรกับเหล่าร้าย อีกทั้งเมื่อถอดผ้าปิดหน้าออก คารีมก็มีชีวิตเป็นปกติเป็นวัยรุ่นทั่วไปที่ต้องเล่าเรียนหนังสือเช่นเดียวกับกามาลานอกจากนั้นทิศทางของ comic ยังวางบทให้ตัวละครนี้ตกหลุมรักกามาลาในเวลาต่อมาอีกด้วยครับ เอาละครับเรากลับมาที่ซีนตั้งแต่ต้นเรื่องกันอีกครั้งนะ ตัวเอกกับแม่เดินทางกลับไปยังการาจีตามคำยืนกรานของคุณยาย บนเครื่องบินเราจะเห็นตุ๊กตาสล็อตที่เธอพกไปด้วย เหมือนกับว่ามันเป็นหมอนกอดก่อนนอนที่อิงมาจาก comic นะครับ เพราะตุ๊กตาสล็อตนั้นมักจะพบเห็นบ่อยๆภายในห้องนอนของเด็กสาว อีกทั้งสมญานาม Sloth Baby ที่ใช้เปิดช่อง YouTube ก็ยังถูกเอามาใช้เป็นชื่อย่อเมื่อเธอร่วมวงสนทนากับเพื่อนๆที่ปากีสถานอีกด้วย
What's yours?
Uh, sloth baby.
Sloth baby.
หลังจากที่ได้เจอญาติๆแล้วพวกเขาก็นั่งรถกลับบ้าน ระหว่างทางก็จะมีภาพเมืองการาจีในมุมต่างๆ ข้อสังเกตที่ผมเก็บเกี่ยวมาได้ก็คือป้ายบนสะพานที่ระบุว่าการาจี The City of Light เมืองแห่งแสงไฟ Light หรือแสงสว่างก็แฝงนัยยะของการเดินทางเพื่อค้นหาคำตอบเกี่ยวกับ New Dimension ที่เป็นมิติแห่งแสงสว่างที่เราจะได้เจอข้อมูลณเมืองแห่งนี้ ป้ายภาพบุคคลสำคัญของชาวปากีสถานท่านนี้ก็คือมูฮัมหมัดอาลีจินนา เขาเป็นบุคคลแห่งประวัติศาสตร์ที่มีชีวิตอยู่ในช่วงที่อินเดียยังตกอยู่ภายใต้การปกครองของอังกฤษ เขาเติบโตมาเป็นนักกฎหมายในช่วงต้นนะครับ แล้วก็ผันตัวเองเข้าสู่แวดวงการเมือง กระทั่งเมื่ออังกฤษคืนเอกราชให้กับอินเดีย มูฮัมหมัดอาลีจินนาก็เป็นตัวตั้งตัวตีในการแบ่งแยกชาวมุสลิมออกจากชาวฮินดู เพราะมองว่าคนจากทั้งสองศาสนามักจะมีเหตุกระทบกระทั่งจนลุกลามไปสู่การนองเลือดอยู่บ่อยครั้ง ท้ายสุดก็เลยเกิดประเทศปากีสถานโดยมีมูฮัมหมัดอาลีจินนาเป็นผู้นำประเทศคนแรกเขาจึงได้รับการขนานนามให้เป็นบิดาของชาวปากีสถานมาจนถึงปัจจุบันครับ พูดถึงประเทศไทยนิดนึงก็แล้วกันคุณผู้ชมที่ติดตามข่าวเกี่ยวกับการถ่ายทำ Miss Marvel ตั้งแต่ปีที่แล้วน่าจะพอเคยได้ยินมาบ้างนะครับว่าทีมสร้างได้ยกกองมาถ่ายทำในประเทศไทยด้วยและผมมองว่าซีนในไทยที่ว่าก็น่าจะอยู่ใน episode ที่สี่นี่แหละครับไม่ว่าจะเป็นบ้านหลังนี้ที่คุ้นตามากๆหรือว่าจะเป็นฉากสถานีรถไฟที่ใช้สถานีหัวลำโพงเป็น location ในการถ่ายทำ ภายในห้องเก็บของของยายซาน่ากำมลาได้เห็นรูปภาพต่างๆที่คุณยายวาดแล้วก็แปะเอาไว้มันเหมือนเป็นภาพสะท้อนตัวเอกที่ชอบผลิตผลงานศิลปะเหมือนกันครับในภาพเหล่านั้นก็จะมีอันนึงที่เป็นรูปผู้คนที่กระจัดกระจายออกไปโดยมีฉากหลังเป็นดวงดาวมากมายภาพนี้ก็สื่อไปถึงวิธีการรอดชีวิตของยายเมื่อตอนที่หลงทางกับพ่อซาน่าก็เดินไปตามทิศทางของดวงดาวแบบเดียวกับที่ยูซุฟเล่าให้ลูกสะใภ้ของเขาฟังในฉากรับประทานอาหารนอกจากนั้นยายยังยืนยันให้ด้วยนะครับว่าเธอก็เห็นนิมิตรถไฟเหมือนกันส่วน Trail of the Star ที่ว่าก็เป็นผลมาจากพลังของผู้ที่สวมกำไลแล้วช่วยเธอเอาไว้ซึ่งก็น่าจะเป็นไอชาที่หายสาบสูญไปนั่นเอง กัมมาลาไม่ใช่ชื่อแบบปากีสถานทั่วไปข้อสังเกตเกี่ยวกับเรื่องนี้ผมเคยพูดถึงไปครั้งหนึ่งตอนที่อ้างอิงจาก comic นะครับว่าคำว่ากัมมาลานั้นมาจากรากคำศัพท์ของคำว่าคามาลที่หมายถึงความสมบูรณ์แบบพ่อกับแม่ของตัวเอกเลือกใช้ชื่อนี้ก็เพราะไม่คิดว่าจะมีลูกได้อีกแต่ท้ายสุดกัมมาลาก็ถือกำเนิดขึ้นคำว่าคามาลในความหมายของชาวเปอร์เซียนั้นหมายถึงความงดงามยอดเยี่ยมไร้ที่ติส่วนในภาษาสันสกฤตนั้นแปลว่าดอกบัวหรือว่าสีแดงก็ได้ซึ่งสีแดงก็จะตรงกับชื่อตอนอีกด้วยครับอีกทั้งการตั้งชื่อลูกให้แตกต่างออกไปของมูนิบาก็สะท้อนตัวตนของเธอที่มีความคิดกล้าที่จะแตกต่างออกนอกกรอบแบบเดียวกับไอชาและก็ซาน่า
Something bigger than you.
Find the train. Find the train.
ก่อนจะแยกไปดูสถานีรถไฟตามที่ได้ยินคำใบ้ในฝันกำมลาได้เจอกับคนถ่ายรูปโพลารอยด์แบบบังคับขายให้นักท่องเที่ยวซึ่งด้านบนแผงก็จะมี คิว อาร์ Code แปะเอาไว้นะครับแน่นอนนะครับว่า คิว อาร์ Code อันนี้ก็ลิงก์ไปยัง Official Website ของ Marvel Comics ที่เป็นหนังสือการ์ตูนของ Miss Marvel โดยคราวนี้ก็จะเป็นเล่มที่ สิบสอง ที่วางขายในปี สองพันสิบห้า เรื่องราวก็จะเป็นเหตุการณ์ที่ตรงตามซีรีส์เลยครับเมื่อกำมลาเดินทางไปยังการาจีแล้วก็ได้พบกับ Red Dagger เป็นครั้งแรก ภาพวาดแอนท์แมนที่ถูกเขียนเอาไว้บนผนังในฉากสถานีรถไฟก็เป็นข้อความที่บ่งบอกเกี่ยวกับตัวเอกที่เริ่มต้นการเป็นฮีโร่จากการเป็นคนธรรมดาแล้วค่อยๆเติบโตเฉกเช่นการขยายร่างของแอนท์แมนเมื่อภาพซูมเข้าไปใกล้ๆเราก็จะเห็นข้อความการาจี crossover กับ Avenger Series Part ที่ สี่ ซึ่งก็ได้ศิลปินที่ออกแบบกำมลาข่านจริงๆอย่างอาเดรียนอัลโฟนามาปรากฏชื่อตรงนี้ด้วยครับนอกจากนั้นถ้าอ้างอิงจาก comic ทีมซูเปอร์ฮีโร่ทีมแรกที่กำมลาเข้าร่วมด้วยก็คือ Avengers นั่นเอง เรดแดกเกอร์ปรากฏตัวเข้าโจมตีกำมาลานะครับเขาบอกว่าเขาสัมผัสถึงพลังนูได้จากตัวเธอซึ่งก็มีความเป็นไปได้ครับที่เรดแดกเกอร์น่าจะเป็นคนจากมิตินูด้วยเหมือนกันสังเกตจากตอนที่ต่อยใส่กำมาลาจนทำให้เธอถอยไปไกลพอสมควรนอกจากนั้นเขายังรู้จักไอชาแถมยังเป็นแฟน Terminator อีกด้วย
Come with me if you want to live.
What?
Just kidding, I've always wanted to say that.
Come with me if you want to live.
It's okay, Mom. He's here to help.
คนอเมริกันใส่หน้ากากมีพลังทุกคนไหม เป็นคำถามที่ทำให้กำมลาตอบไปว่า แล้วรู้ได้ไง เพราะเธออาจจะเป็นคนแคนาดาก็ได้ ข้อเท็จจริงอันนี้ก็เป็น Easter egg ให้กับตัวนักแสดงนะครับ เพราะอีมานเวลานีนั้นเป็นนักแสดงชาวแคนาดาที่มีเชื้อชาติมาจากชาวปากีสถาน ข้อมูลจากวาลีดก็ช่วยเปิดโลกให้กับเราเยอะเลยครับว่าท้ายสุดแล้ว Ms. Marvel กำลังหยิบยกเอาสเกลระดับไหนมาใช้ในเรื่อง เริ่มต้นจากข้อมูลจาก Red Dagger ที่ทำหน้าที่ปกป้องผู้คนจากภัยจากสิ่งลับแล หรือว่า The Unseen ครับ บทบาทนี้จึงคล้ายๆกับเหล่าจอมเวทเหมือนกัน
Our function is simple: to protect our people from the threats of the unseen.
While heroes like the Avengers protect the world from physical dangers, we sorcerers safeguard it against more mystical threats.
นูคือพลังของโลกจิน มันทำหน้าที่เป็น The Veil of Nu ที่กั้น สอง มิติเอาไว้ ทำให้จินจากมิติดังกล่าวมีอายุขัยที่นานขึ้น และยังเป็นรากฐานพลังของกำไลที่ทำให้กำมลาสามารถปลดปล่อย Hard Light ได้ด้วย นิยามและคุณสมบัติของนูจึงเหมือนกับพลังจาก Dark Dimension ที่ Ancient One เอามาใช้ทำให้ตัวเองอายุยืนขึ้น การดึงพลังจากมิติอื่นมาเพื่อเปลี่ยนเป็นพลังเวทของเหล่าจอมเวท มิติที่แยกออกตอนนัชมาโจมตีโดยกำไลก็คล้ายกับตอนที่คลีอาเปิดประตูมิติไปยัง Dark Dimension ในตอน End Credit Doctor Strange ภาคที่สอง และถ้าอ้างอิงจากวิดีโอ episode ที่แล้วที่เราพยายามจะเชื่อมโยง Ten Ring ถ้าวงแหวนทั้ง สิบ เป็น object จากมิติอื่นก็อาจจะแปลว่า Ten Ring ก็มีคุณสมบัติในการดึงเอาพลังจากมิติที่มันจากมาให้กับผู้ที่สวมใส่ทำให้เวนวูมีอายุที่ยืนยาวขึ้น แล้วก็ยังสามารถใช้พลังจากวงแหวนในรูปแบบต่างๆได้ด้วยนั่นเอง เอาละครับ แล้วก่อนจะไปกันต่อนะครับ The Moof ก็ขออนุญาตพักขอบคุณผู้สนับสนุนเอาไว้ด้วยนะครับ ทั้ง Ophtus แว่นกรองแสงสีฟ้าจากจอมอนิเตอร์ที่ทำให้ผู้สวมใส่สามารถดูหน้าจอได้นานขึ้น โดยทาง Ophtus ฝากมาประชาสัมพันธ์นะครับว่ากำลังจะมีแว่นรุ่นใหม่วางจำหน่ายในวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนี้นะ ในชื่อรุ่น Soulcut ที่เป็นหนึ่งใน ห้า แว่นใหม่ในตระกูล Exalted Stainless Steel โดดเด่นเรื่องการออกแบบ มีวัสดุที่พรีเมียม แล้วก็ถอดประกอบโดยไม่ต้องใช้น็อต ประสบการณ์การใช้งานของผมก็พบว่าตัวแว่นยังรักษาคุณสมบัติของความเบาบางเอาไว้ได้ดี แล้วก็มีวัสดุที่หรูหรานะครับ คุณผู้ชมที่สนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า กรกฎาคมนี้ โดยช่วงเปิดตัวจะมีส่วนลดพิเศษ สามร้อย บาท แล้วก็ยังสามารถใช้โค้ดส่วนลด The Moof เพิ่มอีก หนึ่งร้อย ได้ด้วยนะ แล้วก็ยังมีสิทธิ์รับลุ้นรางวัลใหญ่เป็น PlayStation ห้า ด้วยนะครับ คุณผู้ชมที่สนใจก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ทางเพจของ Ophtus ได้เลยนะและอีกหนึ่งผู้สนับสนุนของช่องก็คือ Advice นะครับ ศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์ ไอ ที ทั้ง พี ซี โน้ตบุ๊ก Printer Gaming Gear และก็อื่นๆอีกเยอะแยะเลยครับ ประจำเดือนกรกฎาคมนี้ทาง Advice ก็มาพร้อมกับแคมเปญช็อปทุกวันมันทุกเดือน กับส่วนลดสูงสุดกว่า สองพันสามร้อย บาท ส่งฟรีทั่วไทยนะครับ คุณผู้ชมที่กำลังมองหาสินค้า ไอ ที ก็แวะเข้าไปเลือกซื้อได้เลย แล้วก็ยังสามารถใช้โค้ดส่วนลด The Moof ได้เหมือนเช่นเคยนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะ นึกถึง ไอ ที นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับ
If the clandestines use the bangle to tear down the veil, they'll unleash their world onto ours, until there's nothing left of it.
การพังทลายของม่านพลังนูจะทำให้เกิดการไหลของมิติทั้งสองมาชนกัน ปรากฏการณ์นี้ก็คือ Incursion ที่เคยถูกพูดถึงโดย Reed Richards จาก Earth แปดสามแปด ดังนั้นแม้จะมีธีมเหมือนหนังวัยรุ่นที่มีพลังเหนือมนุษย์ แต่ว่าถ้ายับยั้ง Clandestine เอาไว้ไม่ได้ มันก็ย่อมหมายถึงการสิ้นสุดของไทม์ไลน์ได้เลยเหมือนกัน แต่ทั้งนี้คุณผู้ชมก็อาจจะมองให้เป็นสเกลที่เล็กลงก็ได้นะ เพราะว่า Null Dimension อาจจะถูกตีความให้เหมือนกับทาโลที่เป็นมิติแยกย่อยอันนึงในไทม์ไลน์หลักก็ได้
Incursion?
An incursion occurs when the boundary between two universes erodes and they collide, destroying one or both entirely.
สิ่งที่เจ้าหาก็ตามหาเจ้าคือข้อความที่สลักเอาไว้บนกำไล ประเด็นตรงนี้จะถูกเอาไปใช้งานต่อแน่นอน เพราะตอนจบเมื่อกำไลถูกโจมตีด้วยอาวุธของนัชมา มันก็เป็นการเปิดประตูมิตินำพาให้กำมลาย้อนอดีตไปในเหตุการณ์ The Partition of India จนได้ การกลับไปในคราวนี้ก็คงจะทำให้ตัวเอกได้คำตอบเรื่องไอชา และก็กำไลที่ตกทอดมาถึงกำมลาครับ ทั้งนี้มันก็มีแง่มุมบางอย่างที่คล้ายๆกับ comic อยู่บ้างเหมือนกันครับ ตอนที่ผมได้ลองอ่านผมจะสะดุดกับประโยคที่ชีคอับดุลลาเคยพูดกับเธอว่า เมื่อลูกศิษย์พร้อมอาจารย์ก็จะปรากฏเธอนึกถึงประโยคนี้ได้เพราะหลังจากที่ต่อสู้กับ Inventor กำมลากำลังเจอปัญหาในเรื่องของการควบคุมพลังของตนเอง โดยเฉพาะ skill Healing Factor ที่เธอมี กระทั่งในช่วงที่คิดหาทางออกไม่เจอสักทีนะครับ เด็กสาวก็ได้เจอกับวูล์ฟเวอรีนที่แอบลอบเข้ามาช่วย mutant ที่ถูก The Inventor จับตัวไป การพบกันของทั้งสองจึงนำไปสู่การแลกเปลี่ยนกับบทเรียนที่วูล์ฟเวอรีนถ่ายทอดให้กับเด็กสาว กระทั่งเขาก็เป็นตัวตั้งตัวตีจนทำให้กำมลาได้เจอราชินีเมดูซ่าแห่ง Inhuman ในที่สุดซึ่งเมดูซ่าก็จะเป็นหนึ่งในคนที่ช่วยสอนเด็กสาวให้เข้าใจที่มาของ Inhuman แล้วก็การฝึกควบคุมพลังของตนเองครับ ปรากฏการณ์ Incursion ยังเกิดขึ้นใน comic ด้วยนะ ในวันปกติวันหนึ่งที่กำมลาออกไปใช้ชีวิตประจำวันเหมือนทุกที ทว่าทันใดนั้นเองผู้คนก็แตกตื่น เด็กสาวก็เลยวิ่งไปที่จุดเกิดเหตุพร้อมกับการได้เห็นท้องฟ้าสีแดง กับมิติที่กำลังเคลื่อนใกล้เข้ามา อีเวนต์นี้ทำให้กำมลาได้ร่วมงานกับกัปตันมาเวลที่เป็นไอดอลของเธอเป็นครั้งแรกด้วยครับ ซึ่งแคโรลแดนเวอร์ก็อธิบายว่าสิ่งที่เด็กสาวเพิ่งเห็นมากับตานั้นถูกเรียกว่า Incursion Zone หรือก็คือพื้นที่ที่มิติเวลาสองเส้นเคลื่อนมาชนกันพอดีครับ เอาละครับที่ผมยกตัวอย่างข้อมูลจาก comic มาให้คุณผู้ชมได้ฟังเพราะกำลังคิดว่าในอีกสองตอนที่เหลือเราอาจจะได้เห็นปรากฏการณ์ Incursion ที่สามารถยับยั้งเอาไว้ได้ในตอนจบ และอาจจะได้เห็นตัวละครที่จะเป็นอาจารย์ให้กับกัมมาลาด้วย ซึ่งคนที่ผมคิดว่าน่าจะมีโอกาสมากที่สุดก็คือแคโรลแดนเวอร์รองลงมาอาจจะเป็นโมนิก้าแรมโบนะครับแต่ว่าที่แน่ๆใน episode ที่สี่เธอก็ได้อาจารย์คนแรกอย่างวาลีดที่เป็นคนสอนให้กัมมาลายกระดับการควบคุมพลังนูจนเชี่ยวชาญขึ้น
Your humanity links you to the matter of this world. It makes your abilities unique.
เกี่ยวกับอาคารไฮเทคที่เห็นใน trailer She-Hulk ก็ได้คำตอบสักทีนะครับว่ามันมีชื่อว่า Supermax Prison ที่มีหน่วยงาน ดี โอ ดี ซี ควบคุมดูแลอยู่ เอาละครับและประเด็นในเรื่องข้อสุดท้ายก็คือการย้อนกลับไปเห็นเหตุการณ์การขีดเส้นแบ่งอินเดีย ฉากนี้ช่วยให้เราคิดต่อนะครับว่าอันที่จริงแล้วกำมลาแค่กลับไปเห็นหรือว่าเธอย้อนเวลากลับไปจริงๆ อย่างที่ได้บอกไปในตอนต้นนะครับว่า Trail of the Star คือดวงดาวที่นำทางซาน่าให้กลับไปเจอพ่อของเธอ ซึ่งถ้ากำมลาย้อนเวลากลับไปมันก็มีความเป็นไปได้ที่กำมลาอาจจะเป็นผู้ใช้พลังเพื่อช่วยให้คุณยายของเธอขึ้นรถไฟขบวนสุดท้ายสำเร็จ การย้อนเวลากลับไปแบบนี้จึงอาจจะไม่ขัดกับกฎการข้ามเวลาที่บรูซอธิบายเอาไว้ใน Endgame เพราะว่ามันเป็นการทำให้เหตุการณ์วนลูปไปข้างหน้าได้ ในความหมายก็คือกำมลาเป็นคนช่วยยายเพื่อให้วันหนึ่งยายเติบโตไปมีครอบครัวมีลูกหลานจนถึงรุ่นกำมลา
That isn't true. Think about it. If you travel to the past, that past becomes your future, and your former present becomes the past.
กลับกันนะครับ ถ้ากำมลาช่วยยายไว้ไม่ได้ และทำให้อดีตผันแปรไปจากเดิม มันก็จะไม่ใช่การวนลูปแบบครบวง แต่ว่าจะนำไปสู่การเกิด Nexus Event เส้นใหม่ขึ้นมานั่นเอง เอาละครับ ต่อย้ำอีกทีนะครับว่าอันนี้เป็นสมมติฐานที่คิดขึ้นมาเล่นๆเท่านั้นนะ อาจจะเกิดขึ้นจริงหรือว่าไม่เกิดก็ได้ ก็เอาเป็นว่าติดตามกันต่อใน episode ที่ ห้า นะครับ และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดของวิดีโอนี้แล้วนะ ก่อนจากกันไปผมก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์เรื่องเสื้อของช่องด้วยนะครับ รอบนี้เรามาในคอนเซปต์ The Zoo ที่ได้คุณวานิวานิมาออกแบบให้ The Zoo ก็มีที่มาจากการที่ลูกสาวของผมชอบสัตว์ต่างๆนะครับ ก็เลยคิดว่าอยากทำเสื้อที่เชื่อมโยงกับลูกสาว ที่เป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจให้ผมออกมาเป็น content creator แบบเต็มตัว ก็ชมที่สนใจผมก็จะแปะลิงก์เอาไว้ให้ใน top comment นะครับ แล้วก็เพื่อเป็นการตอบแทนคุณผู้ชมนะ ผมก็จะมีวิดีโอตอนพิเศษแถมไปให้ด้วย ก็จะเป็นวิดีโอตอนสั้นๆ ที่ประกอบไปด้วยวิดีโอ God of War เหตุการณ์หลังภาค สาม แล้วก็ก่อนภาคที่ สี่ ส่วนวิดีโออีกตอนอาจจะเป็นวิดีโอเนื้อเรื่องเกมอินดี้หนึ่งเกมนะครับที่จะส่งลิงก์ให้ในวันที่ส่งเสื้อไปให้คุณผู้ชมช่วงกลางเดือนสิงหาคมนะ เอาละครับวิดีโอนี้ผมลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ